ครับสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมจะเป็นไง โอเอ็มเอ็นยูวีนะครับ วันนี้อยู่กับใครครับ
ลิน
อืม ที่ เรากูไม่ได้ตบมือไอ้สอง อ่ะ
จองอะจอง นายออกแล้วนะ
ไม่ต้องออกไอ้สอง
ไหนวะ
ตามกูมาไอ้สอง ต้องเห็นกูก็งูเลยสอง
ไม่ได้งูนะเว้ยเพื่อน เห็นแล้วเว้ย
ตัวอะไรเห็นมาจากไหน
<laughs> บ้าไป
ทำไมลุง
ทำไมนะ
บ้าเงี้ย อ่ากองหายไปแล้วครับ ไอ้มึงกวางกับ
มันจุดก็บอกมีเลือดอะไรเลย
โดก่อน ไอ้เห็น
มันจะเก๊กแข่งมันได้ใจเลยนะ
กูตบเป้ามาก่อน นี่คือบ้านเรา โรงเรียนของเรานาอยู่
คุณครูนั่งดู
คุณครูกระโดดนั่งตาย
เด็กๆก็โง่เหมือนควายกระโดดน้ำตายตามคุณครูนะครับ
ไปไป
โอ้
ไปตัดไม้อะไรสอง
เออไป ให้แบกก่อนตา
กูไม่ให้สอง
เออไม่ตัดไปดูจ้ะ
กูตัดเองก็ได้สอง
เออ
มีอาหารมึงไม่มีอาหารไอ้งู
กูมีเว้ย
กูมีห้าสิบสามอันไอ้สอง
โคมั่งอะ ทำกับมือก็ได้ใช่ไหม
อย่าตัดก็มิน ไอ้สองอย่าตัดไอ้สอง
มึงจัดไอ้ของมินเก็บ
เอาตัด
ตัดยาแล้วมาพี่แกอืม ก็แปลว่าไปช่องว่ามัดอยู่ มัดว่ามา ตาบางดู อืม เก็บก็ได้เอานี่เอาเพื่อน
โตโตโต ทำไมน้อง มากุดเมืองกันเลยน้อง ทำไมมีตาเนี่ยน้อง
ออกไปไหมอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะ มันอยู่นี่ปางไอ้น้อง ตามกูไหมน้อง กลับบ้านกัน
ไม่รู้ยังไงมันเล้งมึงล่ะ
เอ้ย
เว้ย นี่ว่าอย่าคิดว่ากูโง่นะ
อะไรไม่ตีหรอก
ไม่ตีเลยไม่จะได้ตายไปละ โอ้
ไม่ตีหรอก
ไม่รอบ ไม่รอบ
ไม่รอด
ไม่นิ่งไปหลังจ้ามา โอ้กูลงมึงนี่แล้วนี่บ่
ไม่ได้ลงดีนี่บ้าน
เออ
บ้านนู้
มาดู มีมีทำไร
วีไรใหม่ ตำตานตำจากโก อย่า
ออกคราวะกับโยบันนี่
ฮะ
ออกคราวะกับโยบันนี่
เดี๋ยวอย่าเก็บอย่าเก็บไปสอง อย่าเก็บเลยสอง
ถ่ายคลิปอยู่เลยอ่ะ
Ayah langkah timur langkah.
กูถ่ายคลิปอยู่นะบีจ้ะ เพื่อน ไปหาของกินก่อนนะ
ตามใจ
เอามาของกินนี่แต่ว่าไม่รวย เพื่อน เพื่อน แต่ว่าไอ้เจ้าเอียน เจ้าเอียน เจ้าเอียนเดี๋ยวเขามาใช่ไหม
อืม
เจ้าอีจำไหม
อืม ออกเดินทาง
อยู่ในเพื่อน
ตะกุนเมือง
ที่เดิมไหม
อ่า ลงไปเออไปที่เดิม
ไหนแล้ว
ไปที่เดิมไอ้รอง
Ayah langkah timur langkah.
ไหนวะ โอ้ดูเป็นชื่อแล้วเป็นชื่อแล้ว
Ayah langkah timur langkah. Dia. Ayah
ไอ้ไอ้ที่ดาบไอ้กูระแวงเลยไอ้
ลาเวงลาเวงกล้าจริงอ่ะ ไอ้ยาลังกาตีมอลงก็
Ayah ayah langkah timur langkah.
ตีมอลงก็
ไอเรนมาด่ะ
หนีตามไปอยู่นี่
Ayah langkah timur langkah.
ใส่เร่งวะสูนี่ ว้าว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 ว้า ว
Wow, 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 wow.
เพื่อนที่การกูด
Wow,
วิ่งขึ้นมาขึ้นไอ้รอง
ไอ้สองทำไม
ไอ้ไม่ ทำอะไร หรือเปล่า
จุดน้ำให้เลยจ้ะ
ไปหลังออกมา
ฮะ
ไอ้ยังก็ที่มาลังก็ ฮ่าฮ่าฮ่าแกจะไปไหน
ที่นอนนี่ละวะ
อืมเจเดิม
มาประทานนี่สอง จริงกล้วยสอง
มา
เล็กเล็กเล็ก
อืม
แป๊บนึงยกกล้วย
เราได้แมวลอยก้องเดี๋ยวบางมินอะไรเดี๋ยวจะมามันละ
จำตาย
นี่ยังเลยดิบ่
เฮ้ย
เดี๋ยวจะกู
กุดไม่ได้ไม่พี่เอก
กูแจก
เอ้ยเล่นน้องอ่ะ เดี๋ยวมึงเลขตายเลขตาย
อายาลังก็ตีหมอลังก็
เลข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 ดีกุด
เลขอะไรเลย
มาหน่อยเลี้ยงกู
ยังเลยนะ ตัวเองไม่มีจิตจำหนึ่งว่าจะตัวเองเลย
จะคืนเราได้บินเลย
เออได้ไม่ยังคืนเลยคือ ไม่ทำไมเลย
ไอเล่น
นี่นี่เก็บจึงเลยนายบอกนี่
อายาลังกาตี
ไงยินกู ได้เลย ได้มาสิบเจ็ดอันทั้งหมด
ตามหัว
เพื่อนพบทางออกแล้วว่ะ
เอ้ยจับคำแรกคำแรกลบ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 หมู่บ้าน
หลอกหมู่บ้านนะเพื่อน ไป กลับบ้านกันเถอะพวกเรา ช่วยมั่งแต่เพื่อนเพื่อนลงมั่งแต่
โลกอันนี้มาตุ่มแล้ว
เดี๋ยวซอมบี้จะมานะเว้ยเพื่อนระวังตัวด้วยนะ
กูก็ได้สอง กูไม่กลัวสอง
มึงได้กินเดี๋ยวเลย
ได้อยู่สอง
มาแล้วเว้ยเพื่อน
ได้แปดนาทีแล้วสองข้ามมันเลย มันคิปเปอร์สอง
เออไม่เป็นไร
มันยืนบักกับ
ตายตายแล้ว
เร็ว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 จะมาบ้านนี้เลย
บ้านลืมอ่ะ
อ่ะอะไร
เออ ตายแล้ว รู้ดีเลย ไม่ถูกอะไร จังมาให้ไหว
เดี๋ยวนอนแล้วนี่เลยนะ
แล้วกาไม่สั่งจะไล่ไป อย่ามาไกล
เห็นดินมา
ร้านจะเลยเอา บัตรเกิดเที่เ
ไปที่เดิมไหม
ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
หนึ่งสอง
ว่ามันไม่เลี้ยงปากเลย
เอาบ้าบ้าหรอก
มาโย
อืม
พวกเขาแจก
แล้วลืม
ไป ไปตกหลุม
อาหารเยอะไม่ต้องกลัวเยอะ
จะไปไป
ทำไมกูชอบหิวจัง
ทำไม น่องไก่หมดเหรอ
มาไปเจอมาม่ามากินเดียว
เพื่อนเพื่อนอยู่ไหนแล้วโอเคเห็นแล้ว
เออกูเลยเนี่ยลอง
ว้าว
เออนั่นแหละกูเลยว่าแหละ
อุ้ย
ทำไมสอง
ไม่เพื่อนเจออีกแล้วเหรอ นี่แล้วชีวิตตอน กินได้เต็มเลย
รักนะเจ๊เจ๊ไม่ต้องไปเป็นมา
นี่
วันนี้
ซอมบี้อะ
เออ เสียงไม่พอเลย
มัน
กี่อันมัน
คิดถึง
ไม่รู้
มา
จอกกวง
รักนะเจ๊เจ๊ไม่ต้องไปจนไปวัด
เปิดใจหมดก่อน
คนนี้ก่อน
นี่เพื่อนฉันเห็นในนั้นแล้ว
กูได้ยินเสียงซอมบี้สอง
นั่นแหละ ว่าเหมือนกัน
มาเร็วๆกลับบ้านกลับบ้านกัน
ว้าวเพื่อนฉันตกหลุม โอเคได้แล้ว นี่ไง
ห้าปุ๊บเหล็กไอ้สอง
ไหน เออเอาได้นู่นยังอีกเนาะ
เอาไอ้ตัวนี้มึงเอากู
ไม่ได้เอาเดี๋ยว
มึงเอาของกู
ไหนอยู่
โอ้กูได้สองไปกับ
มันไม่เล่นในมาอยู่
นู่
เออ
อย่าปิดตาบิน
ไม่ได้บิดดิ
กลับได้กลับได้ กลับได้
บินดิ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
บินเลย
ก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ เร็ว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 
รักนะเจ๊เจ๊
กลับบ้านกลับบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
มาจนมาแม่ วันนี้ก่อน
สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้ากดติดตามกดติดตามแล้วกันบาย